สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็เป็นวันพุธที่ สิบหก สิงหาคมนะครับก็เป็นช่วงค่ำคืนนะครับมาพบกับ aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับก็ตามหัวข้อเลยนะครับที่จั่วไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวราคาตัวระบบบริการต่างๆที่เป็นแบบดิจิตอลนะครับของทาง PlayStation นะครับที่มันมีราคาที่ถูกแบบนั้นได้เหรอนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่ตัวเนื้อหาตัวข้อมูลตรงส่วนนั้นนะครับเราก็มา พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวประสบการณ์ของตัวผมก่อนแล้วกันนะครับหรือว่าของเพื่อนๆก็ได้นะครับอาจจะเอามาแชร์ในตัวคอมเมนต์ตัวคลิปนี้ก็ได้นะครับกับตัวประสบการณ์ในการใช้ตัวรูปแบบของการสมัครบริการต่างๆหรือว่าจะเป็นการซื้อตัวเกมต่างๆในการ ใช้วิธี เล่นในเรื่องของตัวส่วนต่างของตัวค่าเงินนะครับค่าเงินนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการซื้อเกมที่มันต้องมีความจำเป็นจริงๆนะครับที่จะต้องไปซื้อที่ประเทศเหล่านั้นนะครับกับการย้าย location นะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการสมัครตัว ไอ ดี ของตัวระบบ ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมากกว่าหนึ่ง Account นะครับก็อย่างเช่น ตัวผมเองเนี่ยก็จะอยู่ในยุคของ PlayStation ตัว พี เอส Vita นะครับที่ผม มาเริ่มใช้วิธีในการสมัคร Account ในการ มี ไอ ดี มากกว่าหนึ่ง Account นะครับเพราะว่าถ้าเป็นคนปกติทั่วๆไปเนี่ยก็คงมี Account เพียงแค่ หนึ่ง Account ใช่ไหมครับแต่ว่า ตัวเครื่อง พี เอส Vita เนี่ยก็อย่าลืมว่าในยุคนั้นอ่ะมันก็จะมีเกมบางเกมนะครับที่เป็นในเวอร์ชั่นของภาษาญี่ปุ่นแล้วมันก็ไม่ได้วางจำหน่ายใน store ของบ้านเรานะครับหรือว่าในโซนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับมันก็เลยทำให้ถ้าอยากจะเล่นจริงๆหรือว่าตัวบริการต่างๆเนี่ยเราก็ต้องไป ทำการสมัครตัว Account ที่อยู่ในโซนของประเทศญี่ปุ่นเขานะครับแล้วก็วิธีการซื้อ ตัว เงินนะครับที่จะเติมเข้าไปในการซื้อเกมต่างๆหรือว่าตัวบริการเนี่ยก็ใช้วิธีในการซื้อตัว gift card นะครับเป็นตัวบัตรเติมเงินนะครับ wallet ใส่โค้ดขูดนะครับเติมเข้าไปนะครับเติมเข้าไปในตัว Account ตัวนั้นนะครับซึ่งจะเป็น Account ที่แยกออกจากกันนะครับตัว Account ที่ใช้ในฝั่งบ้านเรานะครับก็จะเป็น อีเมลหนึ่ง ไอตัวอีเมลที่ฝั่งญี่ปุ่นก็จะเป็นอีอีเมลหนึ่งนะครับอ่ามันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับซึ่งอ่าในในยุคนั้นเนี่ยก็จะใช้วิธีการเติมเป็นตัว wallet เอานะครับของผมนะครับเป็นเป็นตัวบัตรเติมเงินนะครับอ่าก็จนมาถึงในช่วงยุค พี เอส สี่ ก็ยังคงใช้ตัวรูปแบบแบบนั้นอยู่นะครับตัวเครื่อง พี เอส สี่ นะครับเพราะว่ามันก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวกันนะครับอยู่ในช่วงยุครอยต่อเดียวกันนะครับก็ยังคงใช้ Account สลับไปสลับมาแบบนั้นอะอยู่เรื่อยๆนะครับอยู่เรื่อยๆนะครับจนมาในยุค ล่าสุดเลยนะครับยุคปัจจุบันนะครับกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่างตัว Xbox Series นะครับตัวรุ่น X หรือว่าตัวรุ่น S นะครับ ก็ยังคงใช้วิธีการ สมัคร Account ในการ แบ่งตาม location นะครับตาม location นะครับหรือบางคนจะใช้วิธีในการเปลี่ยน change location บนตัวเครื่องเลยก็ได้นะครับแต่ทางผมเองเนี่ย ต้องมีการทดสอบ test นู่น test นี่บ่อยๆนะครับบ่อยๆนะครับก็เลยจะทำการแยกเป็น Account Account เอานะครับส่วนหลายๆคนอาจจะกลัวว่าเครื่องโดนแบนไม่โดนแบนนะครับไอตัวเนี้ยเครื่อง Series X หรือว่า Series S เนี่ยผมสมัครตัว Xbox Game Pass Ultimate เนี่ยมาน่าจะสักประมาณสัก สามสี่ Account ได้แล้วนะต่อต่อเครื่องนะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ยังไม่เกิดเหตุการณ์ในการโดนแบนนะครับอ่าแต่ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยต้องลอง test โน่น test นี่บ่อยๆใช่ไหมครับอ่าอันนี้ก็เป็นตัวข้อมูลที่เอามาบอกเพื่อนๆกันนะครับแล้วก็มาจนถึงยุคปัจจุบันแบบสดๆร้อนๆเลยตัว Steam นะครับตัวระบบ Steam ของทางฝั่ง พี ซี นะครับถ้าบางเกมเกมไหนนะครับที่มีข่าว อา ออกมานะครับว่าเฮ้ยประเทศนู้นประเทศนี้ราคามีราคาที่ถูกมากกว่าปกติเนี่ยผมก็จะตามข่าวนะครับแล้วก็หาวิธีหาช่องทางนะครับในการที่จะ ย้าย location หรือว่า ไปซื้อยัง store ของประเทศเหล่านั้นนะครับประเทศเหล่านั้นนะครับนะครับเพราะว่าราคาบางเกมเนี่ยมันถูกกว่า store บ้านเราเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะมากเลยแต่ว่าอันนี้ก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่า วิธีการซื้อในการย้าย location หรือว่าข้าม store ข้าม store ไปไปไปมามาเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้ให้บริการนะครับเขาเริ่มเข้ามาทำการตลาดในบ้านเราแบบอย่างถูกต้องนะครับอย่างจริงจังเนี่ยช่องทางในการซื้อข้าม store ข้าม store ต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะโดน จำกัดนะครับในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆเข้ามานะครับเงื่อนไขต่างๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎนะครับอันนี้เพื่อนๆต้องศึกษานะถ้าเพื่อนๆจะเสี่ยงก็ต้องยอมรับให้ได้นะครับว่าถ้าเกิดโดนแบนโดนอะไรเนี่ยถ้าเกิดเขาตรวจสอบเจอนะครับก็ต้องยอมรับกับตัวเกมต่างๆที่อยู่ในรูปแบบดิจิตอลของเรานะถ้าเขาถ้าเขาจะแบนอะไรแบบแบบนี้จะมาแบบโวยวายไม่ได้นะครับอันนี้ต้องยอมรับไปด้วยนะครับต้องยอมรับไปด้วยแล้วก็มาล่าสุดนะครับ ฝั่งของ PlayStation นะครับกับตัวเครื่อง พี เอส ห้า เลยนะครับหรือว่าคนไหนที่ยังใช้เครื่อง พี เอส สี่ อยู่อยู่ก็ตามนะครับผมเองก็เฝ้าติดตามตัวข่าวข่าวตัวนี้มาสักระยะหนึ่งก็ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆไปนะครับจนมาวันนี้อ่ะโอเคก็ได้มาพูดคุยกับเพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าราคามันก็ยังเย้ายวนอยู่นั้นนะครับเย้ายวนอยู่อยู่แบบเดิมโซนี่ก็ยังไม่ยอมปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวราคาสักทีนะครับก็เลยอ่าเอาตัวข้อมูลตรงส่วนนี้มาแบ่งปันเอามาแชร์ให้ให้เพื่อนๆได้รับทราบข้อมูลกันเลยนะครับกับตัว store ของประเทศอ่าตุรกีนะครับตุรกีนะครับนั่นก็คือประเทศตุรกีชื่อเดิมแล้วกันนะครับก็จะมีราคาที่แบบโอ้โหถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วช็อกแน่นอนนะครับแบบตกใจเลยว่าโหโซนี่ทำแบบนี้ได้ไงหรือว่าแม้แต่คู่แข่งของพวกเขานะครับตัวระบบบริการสมัครสมาชิกตัว Game Pass Ultimate ของทางฝั่ง Xbox เองนะครับยังต้องหนาวนะครับยังต้องหนาวเลยนะครับยังต้องแบบทำไปได้ไงนะครับทำไปได้ไงนะครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะครับว่าราคาในเรื่องของตัว PlayStation Plus ในตัวแพ็กเกจต่างๆหรือว่าจะเป็นตัวราคาเกมบางเกมนะครับว่ามันจะมีราคาแตกต่างกับ store ไทยยังไงถ้าเรามา convert ของสกุลเงินประเทศตุรกีมายังสกุลไทยบาทนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็มาเชิญดูกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอ move ตัวกล้องนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวกล้องเนี่ยค่อนข้างอยู่ไกล เดี๋ยวจะขยับ เอามา แต่ก็จะขอยกเป็นบางเกมนะครับเป็นตัวอย่างบางเกมนะครับคงจะเลือกเอามาให้ทุกๆเกมไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะมันเยอะนะครับมันเยอะมากจริงๆนะครับโอเค อ่า โอเคตอนนี้ผมอยู่ใน store ของประเทศไทยเราอยู่นะครับอ่าให้เพื่อนๆจำตัวราคากันไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่างเช่นตัวตัว PlayStation Plus เนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับกับตัวระดับต่างๆนะครับของบ้านเราเนี่ย จะเริ่มต้นก็ตัว Essential นะครับตัวต่ำสุดอันนี้เพื่อนๆไม่ไม่ต้องไปดูนะมันเป็นราคาที่กำลังจะหมดอายุนะครับกำลังจะหมดอายุนะครับ ตัว Essential บ้านเราเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่เริ่มต้นประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทเป็นรายปีนะครับผมจะพูดเป็นรายปีนะครับแล้วก็ตัว Extra เนี่ยจะอยู่ที่ สองพัน บาทต่อปีแล้วก็ตัว Deluxe ตัวสูงสุดจะอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทต่อปีนะครับต่อปีนะครับอ่าคราวนี้ก็มาดูเรื่องของตัวเกมนะครับตัวเกมของ store บ้านเรานะครับเอาให้เพื่อนๆเห็นภาพกันก่อนแล้วกัน จะได้ เห็นชัดเจนหน่อย อ่าราคาบ้านเราอย่างเช่นตัวเกม เอฟ ซี สองพันยี่สิบสี่นะครับฤดูกาลใหม่ล่าสุดที่กำลังจะออกวางจำหน่าย <coughs> ตัวเวอร์ชัน Standard นะครับ สองพันสามร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับตัวรุ่น Ultimate จะมีราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับกับเกม เอฟ ซี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเกมฟุตบอลที่เพื่อนๆหลายคนก็คงกำลังเล็งกันไว้อยู่แน่นอนนะครับ อ่าและมีเกมอะไรอีกนะครับ อ่าเกมนี้เลยนะครับอ่า Border Gate นะครับ Border Gate ตัวเวอร์ชัน Deluxe นะครับอันนี้เป็นตัวเวอร์ชัน Deluxe อ่ามีราคา สองพันสามร้อยสี่สิบสาม บาทตัวเวอร์ชันปกติมีราคา สองพันยี่สิบสอง บาทนะครับก็หลัก สองพัน นะครับแตะ สองพัน เลยเกมยังใหม่อยู่ อ่า Armored Core นะครับ ตัว Standard Edition หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Spider-Man นะครับ Spider-Man ตัว Deluxe สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัว Standard เท่าไหร่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอ่ะ ก็หลัก สองพัน นะครับหลัก สองพัน มีเกมอะไรอีกไหม เอาเกมใหม่ๆหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆอ่ะเกมนี้ยังไม่ออกเลย Prince of Persia นะครับตัว Standard Edition หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ออกปีหน้า อะไรอีก ไดนะครับ ไดตะลุยแดนเวทมนต์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กับตัวเวอร์ชั่นปกติ Lies of P นะครับ จะออก สุดสัปดาห์นี้แล้วนะครับ สองพันยี่สิบสอง บาท กับตัว Standard Edition โอเคนะอ่าเพื่อนๆพอจะเห็นราคาอ่าเกมที่เป็นดิจิตอลในบ้านเรากันบ้างแล้วนะครับ ว่าราคาเนี่ยจะอยู่สักประมาณระดับนี้แหละนะครับอ่าพันกลางๆค่อนไปจะถึง สองพัน นะครับอ่าค่อนไปจนถึง สองพัน แล้วเดี๋ยวเราจะอ่าใช้ตัว Account นะครับที่ผมมีอยู่นะครับ ตัว Account ของประเทศตุรกีนะครับ ตุรกีเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นผมต้อง sign in ก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ อ่าออกไปนะครับอ่าออกไปไม่ได้ sign out ไม่ไม่ไม่ได้ sign in ค้างไว้ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆขอ ล็อกอินก่อน เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมผมมีหลาย Account นะครับ เพราะว่าเวลา test อะไรเนี่ยผมก็ต้องมีหลายๆโซนนะครับ หลายๆประเทศนะครับ อย่างเช่นตัวเฟิร์มแวร์ beta ล่าสุดตัวนี้นะครับ ที่ผมได้เอามาทดลองใช้ใช้งานก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวฟังก์ชันปิดเสียงปี๊บได้แล้วนะครับ ระบบเสียง อ่า Dolby Atmos นะครับ หรือว่าตัวฟังก์ชันต่างๆเนี่ย อ่าผมก็ได้มาจาก Account ที่ผมมีอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ อ่า เพราะว่าสิทธิ์บางอย่างเนี่ยหรือว่าบริการในบ้านเราเนี่ยมันก็ไม่มีนะครับ มันก็ไม่มีไม่ว่าจะเป็นตัวเรื่องของตัวแอปพลิเคชันอะไรนะอ่าถ้าเพื่อนๆอยากจะได้แบบลองทดสอบใช้งานอะไรที่มันดูแบบ อ่าไม่เหมือนชาวบ้านหน่อยนะครับ ก็ลอง อ่าสมัครตัว Account ประเทศอื่นๆดูได้นะครับ ดูได้นะครับ โอเค เมื่อผมทำการ sign in นะครับ เข้ามาตัว Account ที่เป็นตัว Account ประเทศตุรกีแล้วนะครับ ตุรกีแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆให้ดูกันเลยว่าราคาจะช็อกกันไหม กับตัวบริการ PlayStation Plus นะครับ ตัวแพ็กเกจต่างๆ แบบรายปีนะครับ แบบรายปี ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ Essential นะครับ สองร้อยสี่สิบ ไลลา นะครับ สองร้อยสี่สิบ ไลลา คิดเป็นเงินไทยกี่บาทนะ เดี๋ยวผมขอเคาะคิดได้หน่อย สามร้อยสิบสาม บาทนะครับ ปัดเป็นตัวเลขกลมๆ สามร้อย บาท บ้านเรา <laughs> จำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นสกุลเงินของอ่าตุรกีนะครับ สองร้อยสี่สิบ ไลลา นะครับ ตกแล้วเฉลี่ยเดือนหนึ่งไม่ถึง สามสิบ บาท เรียกว่า Xbox Game Pass Ultimate มีหนาว มีร้องนะครับ มีร้องนะครับ เจอราคานี้เข้าไปนะครับ รายปี ส่วนตัว Extra นะครับ ตัว Extra อ่าสี่ร้อยไลลานะครับสี่ร้อยไลลาคิดเป็นเงินไทยกี่บาทสี่ร้อยไลลาประมาณห้าร้อยยี่สิบสองบาทนะครับบัตรกลมๆก็ห้าร้อยบาทต่อปีนะครับต่อปีแล้วก็แพ็กเกจสูงสุดนะครับที่บ้านเราอ่าหลายๆคนอาจจะเลือกใช้กันอยู่นะครับก็คือตัว Deluxe นะครับประเทศตุรกี อ่ามีราคาอยู่ที่สี่ร้อยหกสิบไลลานะครับคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่หกร้อยหนึ่งบาทนะครับก็ตีตัวเลขเป็นกลมๆหกร้อยบาทถ้วนนะครับกับราคาบ้านเรา สองพันสามร้อย บาทนะครับโอ้โหเรียกว่าถูกกันแบบ เกือบเกือบสองเท่าตัวนะครับ เรียกว่าบ้านเราเนี่ยต่อให้ลดราคาแบบหั่นครึ่งนะครับก็ยังไม่ถูกกว่าก็ยังมีราคาที่แพงกว่า ตัว ราคาของประเทศตุรกีนะครับถ้า convert มาเป็นไทยบาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวราคาตัว PlayStation Plus นะครับของประเทศตุรกีนะครับ เห็นแล้วแบบโอ้โห อดใจไม่ไหวเลยจริงๆนะครับ อดใจไม่ไหวเลยจริงๆ อดใจไม่ไหวเลยจริงๆนะครับอ่ะ แอดไว้ก่อน อ่าต่อไปก็ มาดูที่ตัวเกมนะครับ มาดูที่ตัวเกมอ่าเมื่อกี้เรา เอฟ ซี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัว Ultimate สองพัน นะครับ สองพัน ไลลา Ultimate สองพัน ก็มีราคาอยู่ที่ สองพัน เท่าไหร่เนี่ย สองพันหกร้อยสิบสี่ บาทนะครับตีว่า สองพันหกร้อย นะครับถูกกว่าเกือบเกือบพันนะถ้าผมจำไม่ผิด ตัว Ultimate บ้านเราเนี่ยประมาณ สามพัน สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อย นะครับถ้าเป็นตัว Standard หนึ่งพันสี่ร้อย ไลลา หนึ่งพันสี่ร้อย อ่ามีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาทนะครับก็ถือว่าต่างกับบ้านเรา ไม่เยอะมากนะครับไม่เยอะมากแต่ก็ต่างอยู่หลักร้อยนะครับหลักร้อย นะครับ อ่า เกมต่อไปอ่ะ Baldur's Gate นะครับ Baldur's Gate นะครับ ตัว Standard อ่าตัวอันนี้เป็นตัว อ่า Deluxe นะครับตัว Deluxe นะครับตัวแพ็กเกจสูงสุดอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าไลลา หนึ่งพันสี่สิบสี่ บาทนะครับโอ้โหหั่นครึ่งเลยนะ อ่าถ้าเป็นตัว ปกติ หกร้อยเก้าสิบเก้านะครับหกเก้าเก้าถูกกว่าร้อยหนึ่งนะครับ ก็เหลือเก้าร้อยสิบสามบาทนะครับโอ้โหถือว่าถูกกว่าแบบ ครึ่งหนึ่งเลยนะครับเกือบเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับเพราะบ้านเราเนี่ย สองพัน บาทนะครับตัวดิจิตอล นะครับ อ่าถ้าเป็นตุรกีเนี่ยโอ้โหเก้าร้อยบาท มีเกมอะไรอีกเกมอะไรอีก มีเกมอะไรอีกอ่ะ Prince of Persia นะครับ Prince of Persia ตัวนี้ตัว Standard นะครับตัว Standard อยู่ที่ แปด เก้าเก้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ก็ถูกกว่าบ้านเราประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย บาทนะครับ บ้านเราประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับอืม อ่า Lies of P นะครับ Lies of P บ้านเราเมื่อกี้ สองพัน นะครับ ตัว Standard แปดเก้าเก้า อ่ะก็ราคาเหมือนกันนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ก็ถูกกว่าเกือบเท่าไหร่อ่ะ เก้าร้อย บาทอ่ะนะเกือบถูกกว่าเกือบพัน นะครับ โอ้โห หลายๆเกมก็ถือว่ามีราคาที่ถูกกว่าบ้านเราแน่นอนนะครับ แต่อยู่ที่ว่าจะถูกมากกว่าหรือว่าถูกน้อยกว่าแค่นั้นเองนะครับอืม ก่อนนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะครับ เกมที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ เอามาเอามาให้เพื่อนๆดูกัน นะครับเดี๋ยวลองปิดท้ายตัว สไปเดอร์แมนหน่อยแล้วกัน นะครับ ว่าจะต่างกันเยอะไหม เพราะบ้านเราเมื่อกี้ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมฮะ ตัวปกติ ถ้าตัวปกติของตุรกีตีว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไลลานะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับ ก็ถูกกว่าประมาณเท่าไหร่สองร้อย สามร้อย บาทอ่ะตีไว้ว่าถูกกว่า สามร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าไม่มากนะครับ ไม่มาก แต่บางเกมเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องหานะอ่าก็ต้องหานะครับ อาจจะเจอแบบเหมือนกับอ่า Baldur's Gate นะครับ ที่แบบโหถูกกว่าแบบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เกมยังใหม่อยู่ด้วยนะครับ นี่ยังไม่ ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเป็นเกมเก่าๆเนี่ย มันจะถูกได้สักขนาดไหนนะครับ ลองดู Resident Evil Village ดิ กำลังเซลล์อยู่ อ่า ตัว Village หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ไลลาเหรอ เฮ้ย ราคามันทำไมถูกจัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ โห สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาท นะครับ โหเขาถือว่าถูกเลยล่ะ ใครยังไม่ได้เล่นนะครับ โอ้ถ้ามาได้ store นี้ ถือว่าราคาแบบถูกมากเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้แหละ อันนี้แหละนะครับ ก็เป็นตัวข้อมูลนะครับ ที่ผมเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับ ได้รับรู้กันนะครับ กับตัว ราคาเกมใน store ของ PlayStation Store นะครับ ของทางฝั่งประเทศตุรกีนะครับ ถ้าหาก convert มาเป็นไทยบาทแล้ว มันมีราคาที่ถูกกว่าบ้านเราเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับบางเกมนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของตัวบริการ PlayStation Plus ที่แบบโหถูกแบบไม่รู้จะถูกยังไงนะครับ เพราะว่าที่ผม สังเกตการของเหล่าเกมเมอร์ของต่างประเทศนะครับบางคนเนี่ยที่สมัคร ตัว PlayStation Plus ตัว Deluxe เนี่ยหลายปีทิ้งไปเลยนะครับแบบล่วงหน้ายาวไปเลยนะครับล่วงหน้ายาวไปเลยนะครับแล้วก็อาจจะแบบถึงขั้นทำมีมแบบเหมือนกับจะย้าย store ไปจะย้ายไปยังประเทศตุรกีเลยดีไหมนะครับเพราะราคาเกมต่างๆเนี่ยโอ้โหมันถูกแบบ กว่าปกติกว่าบ้านเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเรียกว่าต่างประเทศเนี่ยบางคนเนี่ยเอาเอาตัว transaction เนี่ยเอามาโชว์เลยนะว่าไม่เคยซื้อเกมแบบเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับกับ store ของ PlayStation นะครับเรียกว่าโอ้โหแบบได้ปลดแอกกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ผมก็ต้องรอดูกันว่าทาง PlayStation เนี่ย เขาจะ เริ่ม ทำการบล็อกหรือว่าทำการเหมือนกับปรับราคาของ store ของตุรกีเนี่ย เพิ่มขึ้นให้มันมีราคาที่ใกล้เคียงกับประเทศอื่นๆหรือเปล่านะครับหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูกันนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมยังไงนะครับก็นำมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับและในครั้งนี้ทางผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมในตัวคลิปนี้กันไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ